ผักข้าว
และลาบ
อ่าเนี่ยสู้ตลาดนะ
ลาดึเอ้ย
ไม่เตรียมดอน
ริกเต
แต่อมนะจะว่า
อืม
ที่แกตัวอยู่บ่หิวา
cái này một ไกลตวงไกลมอกตวงตวง
โอ้กัดยิโยอยู่ฮะ
ตวงอ่าไตมาไกลหอมอหน่วยหมอ
เหนื่อยมั้ยเอ้ย
สาวพัดอืมมันก็หลอก
น่ะสาวพันตัวใหญ่
เออ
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 จะเบอเด้อ
ไก่ตัวหมอไก่นะ
ตุลุกบักนา
เร ตัวเว
เออ
หิวไว้นะเต้
จะ
น่าละหิวไว้เต้
ลิ้ว
ลิวนะ
ตรีไม่นะเลเวนนั่งดิ
เออนาง
เอ็ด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 อ่าตวงบาร์นะ
น่าละมึงนะ เออ
บางบ้าน
เยอะสี่สิบพันเลี้ยวหายไปแต่หมอไอ้ไตตัวตลาดตลาดแรงไงนะ
เออแร่ละ
อ๋อ
ไอ้ปัจจุบันตรงนี้เอ้ยนายจ่าบันเอ็ด
Ya, nyarut wel mo.
แตะลืนแร่เลยตัวเมืองแร่
เรโลเวลโมเรโล
ตลกมา
ตัวลุกแร่เลย
อังคือทำเมาอ้อยละนะ
แล้วไม่หุยแล้วจะว่า
เลยหุย
คืออะไรว่าคือหุยแล้ว
อ่าป้า
อ่านี่นะใจนะ
เออขอบใจในตีนะมัน
เอ้า
เลย
เจ้า
ยังมอน
ไก่
อะไร